เฮ้ยทำไมมันยากจัง เพื่อนๆอาจจะมีปัญหาลูกเกือบตรงแต่แทงไม่ลงใช่ไหมครับผมมีอีกวิธีนึงในการฝึกซ้อมลูกเกือบตรงครับให้ลงแบบง่ายๆไปดูวิธีกันครับ ไป จอกลืม ท่านเพื่อนตั้งซ้อมลูกตรงๆก่อนนะครับจดหัวคิวให้ต่ำกว่าจุด C หรือว่าจุดกึ่งกลางของลูกขาวนะนิดนึงนะแล้วก็แทงครับแทงให้ตรงก่อนนะครับ3ลูกติดนะ ลูกที่1ลงไป ลูกที่2แทงลูกตรงก่อนนะครับ ลูกที่3นะครับ หลังจากที่เราแทงลูกตรงแล้วเราก็มาตั้งลูกเกือบตรงบ้างนะครับเราก็เล็งเหมือนเดิมครับเล็งไปตรงๆเลยมันจะเข้าไปที่ชิ่งนะครับที่ผมจดคิว เราจะเล็งคล้ายๆกับเล่นเกมครับเล็งตรงๆก่อนแล้วก็ค่อยๆเอียงครับค่อยๆดัด มันอาจจะหนาหน่อยครับช่วงแรก นี่ครับเล็งไปตรงๆนะครับเล็งตรงๆก่อนนะแล้วก็ค่อยๆ ดัดครับดัดปุ๊บเส้นมันจะเปลี่ยนนะครับมุมมันจะเปลี่ยน ทุกครั้งที่เล็งต้องเริ่มจากลูกตรงนะครับ ผมเล็งตรงแล้วผมก็ค่อยๆเอียงมาเล็กน้อยเห็นไหมครับ มุมมันจะเปลี่ยนแบบนี้ครับตามเส้น ลูกใกล้ลูกไกลใช้เหมือนกันหมดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ